เห็นสายไฟที่ขาด
มาหาผมปุ๊บเขาบอกว่าให้ผมตั้งไลน์ส่วนตัวเขา เข้าไลน์ส่วนตัวเขา
ที่โทรอยู่นี่เขาเป็นเจ้าที่ไฟฟ้าเราโทรไปใช่ไหม
คือผมแกล้งเป็นไลน์กลุ่มของไฟฟ้าท่าตะเกียบ แต่ทีนี้พอทักพักหนึ่งมันก็มีเสียงคนเนี้ยเขาโทรมา
ครับ
โทรมาแล้วก็มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งให้ผมเข้าไลน์เข้าอะไรไปน่ะ มันจะขึ้นเป็นว่าช่างการไฟฟ้า แล้วก็นี่แหละ แล้วเขาก็โทรกลับมาเขาบอกให้ผมส่งรูป ว่าเนี่ยเขาขอรูป แค่นี้แหละครับ
อ๋อคือเขาทักมา
ใช่ครับเขาทักมาแล้วเขา
เรา
ขอรูป
เราส่งเราแจ้งไปในไลน์กลุ่ม
ใช่ครับ
ไฟฟ้าท่าตะเกียบ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บ
มันก็มี
มีคนอ้างตนทักมาหาเรา
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
แล้วก็เขาก็ขอรูปผมก็ส่งรูปไปให้พอส่งรูปไปให้น่ะเนี่ยเขาก็โทรกลับมา แล้วก็นี่แหละครับ อย่างที่คุยกันเมื่อกี้นี่แหละ
อยู่ดีจะให้เราเต้นโกโก้ให้นักข่าวเต้นอาโกโก้รูดเสา
จะให้ ไปรูดสูงรูดเสาอะไรผมก็เลย
คือเราแสดงว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยคือมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในไลน์
คุณบอกให้ผมมาเต้นนะครับ ผมเดือดร้อนนะครับ ต้นไม้มันล้มทับสายไฟ ผมแจ้งให้การไฟฟ้าเนี่ยช่วยมาดำเนินการ ผมไม่ได้ให้คุณ แล้วคุณมาบอกให้ผมมาเต้นอาโกโก้ผมไม่เข้าใจว่ามันยังไง ก็ใช่ไงผมแจ้งเหตุคุณไปแล้ว แล้วคุณมาบอกให้ผมเต้นอาโกโก้แบบไหนเนี่ยเต้นรูดเสาไฟ เอายังไงเอายังไง ผม
บ้าน อ่างเตยนะครับ
3 ทีเอง
มองเห็นเปล่า
โอ้ผู้บริหาร มันมาช่องนี้พอดี
กลับมาช่วงนี้พอดี
ลมมันมาอย่างนี้นะ
โอ้โหเยอะนี่ เป็นแผงเลยอ่ะ เออดีนะข้างบนไม่
ดีนะมีหลวงพ่อช่วย
พ่อไม่เป็นไรเลย
จะขึ้นมาสวดมนต์ทุกวันพระอะไรแต่ว่าครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาสวดวันพระ
ลงมาทางนี้
มีด้วย
ดีแค่เอฟแปดห้าทีแล้ว
ใช่แรงแรงดับเยอะมากเลย
ก็คนหยอกกันเนาะ แต่ท่านนี้ด้วยนะเนี่ย
มีตัว
ท่านนี้ด้วยนะ
ยังไงให้เกิดนะ
มันดีดไม้หักเนาะ
เออ นับเลยว่ากี่แผ่น ตะปูกี่โล ประมาณการไม่ได้เดี๋ยวผมส่งช่างมาครับ ผมถ่ายรูปไปรู้สึกว่าจะตั้งแต่วานนี้
ครับ
นะครับ เมื่อวานนี้คือลูกแรก
ครับ
ลูกแรกก็ไล่ละมา3-4หมู่ด้วยกัน นะครับหมู่ 4หมู่16หมู่16ก็บ้าน ของประโยชน์
ครับ
3หลัง เสร็จแล้ววันนี้มี3หลังหรือ4หลังแต่หลังนี้หนักกว่าเพื่อน
ทางนี้ ลักษณะลมมานี่คือ
ลักษณะลม พูดฤดูร้อนนี่มันต้นฤดูฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆลมงวง
หมุนนะพายุหมุน
หมุนบริเวณกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น
ครับ
มันก็เลยหอบ
หอบไปทั้งหลังเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แนวทางการช่วยเหลือ
แนวทางการช่วยเหลือก็คือเรา ในส่วนป้องกัน
ครับ
เรามี เจ้าหน้าที่จะลงมาสำรวจในวันพรุ่งนี้เนื่องจากวันนี้คือช่วงบ่ายเย็นแล้ว
ครับ
ไม่ทันแล้ววันหยุดด้วย
แต่อย่างน้อยก็มีทั้งผู้นำผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้นำท้องถิ่นมาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ